สวัสดีค่ะ วันนี้ วันนี้สาวจันมาอยู่แถว แถว Outlet Mall ซึ่งมีเนมเยอะมากเลยนะคะ แล้วมันก็ลดราคาเยอะมาก อืม เอาหนีคนเฒ่าก่อน คนเฒ่าคนแก่มาวันนี้ สาวจันต้องทำเวลานะคะ เพราะว่าสาวจันต้องกลับไป กลับไปทำงาน กลับไปทำงานค่ะ ของแบรนด์เนมนะคะ แล้วก็มันเป็นราคาที่เขาจะต้องขายล่ะ ช่วงนี้น่ะ อืม แต่ก็สาวจันก็ไม่รู้ว่าช่วงไหนไง ก็ต้องมาให้ถูกที่ถูกวันเนาะ เนี่ย คนออกมาตากแดดกันน่ะ อืม คนออกมาตากแดดกันพี่น้อง เดี๋ยวสาวจันก็จะไปดูร้านของสาวจัน ร้านของสาวจันก็คืออะไรรู้ไหม ทอมมี่ ร้านของทอมมี่ ซึ่งแบบว่าตอนแรกก็ไม่รู้ว่าทอมมี่มันคืออะไรนะ คือแบบว่า เอ๊ะ ชอบสีน่ะ อันดับแรกอ่ะ อันดับแรกก็ชอบสีมัน พอใส่ของเข้าไปดูแล้วนะ มัน มันเนื้อผ้ามันโอเคอ่ะ เขาผลิตมาจากศรีลังกา อืม ประเทศศรีลังกา เขาผลิตมาจากประเทศศรีลังกา แล้วเนื้อผ้ามันโอเคกับราคาน่ะ ไม่ถูกไม่แพง แล้วพอไม่ไปใส่ของยี่ห้อแบรนด์อื่น ซึ่งมันดังๆน่ะ มันใส่ไม่สะดวกสบายน่ะ เออ มันใส่ไม่สะดวกสบาย ก็เป็นความชอบเฉพาะคนเนาะ ก็คือ ก็คืออะไรอ่ะ ก็คือแบบมันชอบแล้วก็มันใส่สบายตัวเราอ่ะนะ อืม นะพูดลิ้นชัดแจ๋วเลยนะ ก็ลองเข้าไปดู มันมีอยู่สองที่ มันมีอยู่สองอ่ะ ที่มันมีตรงข้ามฝั่งคือทั้งหมดเอเคอร์เยอะมาก กว้างใหญ่มาก ถ้าไม่มีตรงนี้ก็จะไปตรงนู้นอะไรแบบนี้นะ มันก็จะมี อืม เนี่ยจะมาเจอร้านทอมมี่นะ เดี๋ยวให้ดู เห็นไหม นี่นะ ร้านนี้จะเป็นร้านเล็ก แต่ แต่เราก็จะเข้าไป เพราะว่ามันใกล้ อืม คนชอบเยอะนะ แต่ก็ปิดหน้าปิดตากันเด้อ ช่วงนี้ก็ไม่ร้ายแรงเท่าไหร่ แต่ว่ามันติดง่าย ช่วงนี้ติดง่ายมากเลยนะ คนเป็นไข้อ่ะ ติดง่ายมากเลย ส่วน เอช แอนด์ เอ็ม นี่ก็ไม่ ไม่ได้ซื้อแล้ว ไม่ได้ซื้อแล้ว ราคาก็ มัน มัน มันโอเคอ่ะ ราคาโอเคที่นี่นะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ กี่ กี่นาทีเอา